เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดกรมธรรม์แต่นแตนไม่ได้สอน เอ ดี ดี และ เอ ดี บี นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่พี่มดจะขาย เอ ไอ เนื่องจากลูกค้าพี่มดก็เป็นผู้ใหญ่นะคะ
คืออันนี้พี่มดมีคนหนึ่งถามนี้ไม่ไม่แน่ใจเขา
ถามว่า
ลูกค้าน้ำร้อนลวกขามีแผลชัดเจนแต่ลูกค้าไม่ได้หมอไม่ได้ไปหาหมอป่ะครับ
ถูกต้องถ้าไม่ได้ไปหาหมอก็ไม่มีใบเคลม เอ ไอ จะต้องมีใบเคลมนะคะ น้ำร้อนลวกอย่างนี้นะ ถ้าซื้อ อี ซี อาร์ ด้วยเนี่ยต้องไปหาหมอ ถ้าลึกถึงกี่ชั้น
สามชั้น
สามชั้นกว้างเป็นบริเวณ
ยี่สิบ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อล้านได้ล้านเลย เขาเรียกว่าไฟไหม้น้ำร้อนลวก burn major burn นะคะ stage สามนะคะ ลึกสามชั้น อ่า มีใครถามอะไรไหมคะ จะไปแล้ว จะไปที่ อ่า จะไปที่คำจำกัดความ เอ ไอ ก่อนนะคะ ไอ้เมื่อกี้ไม่ต้องกังวลนะคะ หกบวกหนึ่ง เดี๋ยวพี่มดจะสอนในกรมธรรม์ เมื่อกี้รู้ไหมเอามาจากไหนคะ ตอนนี้บริษัทน่ารักมาก เข้าไปที่รายงานพลังตัวแทนนะคะ เข้าไปที่แบบประกันและสัญญาเพิ่มเติม คลิกไปปุ๊บเป็นสวัสดิการ เป็นตัวสัญญาเพิ่มเติม น่ารัก บริษัททำมาน่ารัก ให้เราเป็นคนชอบค้นชอบสืบชอบหาค่ะ แล้วก็ดูว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนเมื่อกี้เรื่องโควิด เอ็มยังบอกเออ เอ็มยังไม่รู้เลย เห็นไหมมัวแต่ฉลองวันเกิด อ่า อันนี้พี่มดได้แต้ม พี่มดได้แต้มนะคะ ก็บอกกัน มีอะไรก็บอกกันนะคะ พี่มดก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอก ชาวบ้านเล่ามาก็เล่าต่อไป เชื่อไหมเอ็มพูดถึงตรงนี้
ครับ
บางคนกลัวมาก กลัวพี่มดจะรู้
รู้เลยพี่
เออรู้เทคนิคไง ถ้าพี่มดรู้เทคนิคเดี๋ยวพี่มดบอกคนอื่น เดี๋ยวคนอื่นรู้บ้าง อันนี้ไม่ โอ้โหอยากจะบอกว่า คือเอางี้ พี่มดอยู่ในอาชีพนี้มา พี่มดเติบโตมาเพราะว่ามีรุ่นพี่วิทยากรมาแบ่งปัน
ครับ
พี่มดก็เลยสำนึกคุณน่ะ ตอนเรามาในอาชีพนี้ใหม่ๆนะ เราสำนึกคุณว่ารุ่นพี่ให้เราอ่ะ แล้วเราคลิก เราเสริม เราเติม เราเพิ่ม เรามองหาทุกอย่างที่จะที่จะช่วยเราเสริมพลัง ลิเวอเรจน่ะ เหมือนลิ่มที่จะทำให้เราเติบโต เออนะอันนี้คือ
ถ้าไปหา
ชัชยาโชรี ถ้าไปหาหมอหนึ่งใบรับรองก็เอามาเขียนชดเชย ใช่ค่ะ ทุกครั้งที่มีใบ ไม่ใช่ใบนัดนะคะ ใบที่หมอเขียนมา แล้วเราก็แนบไป แล้วก็แนบไปค่ะ ถ้ามีใบเสร็จก็แนบไปนะคะปกถ้ามีการค่าชดเชยไม่เอาใบเสร็จนะคะ ค่าชดเชยเราอาจจะถ่ายใบเสร็จ แต่ว่าเราถ่ายใบหมอนะคะ ใบเคลมนะคะ เขียนไปเขียนไปค่ะ อย่างลูกค้าพี่มดเนี่ยค่ะ ก็เคลมสามรอบ บางคนเคลมสี่รอบนะคะ ด้วยอุบัติเหตุเดียวเนี่ยค่ะ ก็จะได้พวกตัวค่าชดเชย เดี๋ยวพี่มดสอนแล้วเราคุยกันเรื่องนี้อีกนะ แล้วมีตัวอย่างให้ดูด้วย โอเค มา เรามาเริ่มสอนนะคะ ตรงนี้ อ่า เรามาดูตรงนี้ค่ะ เอ ไอ เอ ไอ มันมาอยู่ในประเทศไทยนานแสนนาน ฉะนั้นจะเห็นว่ากรมธรรม์มันเป็นเก่ากึกเลย มันชื่อว่าสัญญาเพิ่มเติม อันพึงได้รับจากอุบัติเหตุ เอ ไอ แบบ หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ตั้งแต่พี่มดเข้ามาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็เป็นแบบ หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง เห็นนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงเลย และพอเราเข้าไป เอ ไอ จะเห็นว่ามุมขวา มุมขวาของกรมธรรม์จะเขียนว่า เอ ไอ ถ้าตรงนี้เป็น เอส แอนด์ เอส ก็เขียนว่า เอส แอนด์ เอส เจ็ด เอ็น ถ้าตรงนี้เป็น Pasco ก็จะเขียน เอ ไอ เอ เอส แอนด์ เอส Plus Gold เอ ไอ เอ ซี ไอ Plus อะไรอย่างเงี้ยมันจะเขียนมุมขวาล่างแทนเขาเรียกว่าแทนสารบัญ บริษัทอื่นไม่มีมุมขวาล่างค่ะบางคนมาอยู่ที่นี่ยี่สิบปีไม่รู้มุมขวาล่าง แต่การรู้ก็ไม่ได้ทำให้เป็น เอ็ม ดี อาร์ ที นะก็แค่รู้แต่มันทำให้เราเจ๋งอ่ะทำให้เราดูมืออาชีพเวลาลูกค้าถามอะไรนะคะเราเปิดฟึบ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 เราเปิดมุมขวาล่างเราจะหาเจอค่ะเพราะว่าในหน้าแรกของประกันเนี่ยไม่มีสารบัญมีแต่ตารางผลประโยชน์แล้วก็เขียนเป็นบรรทัดบรรทัดไม่มีสารบัญดังนั้นมุมขวาล่างของกรมธรรม์นะคะจะเขียนคำย่อว่า ดับเบิลยู พี เอ ไอ อี ซี ไอ อาร์ นะคะมีอะไรล่ะอยู่มุมขวาล่างหมดไปดูนะคะตรงนี้อยู่มุมขวาล่างสามารถบอกทุกคนได้นะคะ คราวนี้เรามาดูคำนิยามก่อนเรียนการเรียนไรเดอร์ต้องรู้คำนิยามนะคะแล้วบางคนก็บอกว่า เอ ไอ มันยากก็เลยไม่ขายน้องๆคะอย่าให้ข้อคิดมันยากจึงต้องขายแล้วผลประโยชน์มันมากมายและข้อสำคัญเบี้ยมันคงที่และมันเป็นตัวไรเดอร์ที่มีเสน่ห์เพราะว่าเวลาได้ค่าชดเชยมาจ่ายให้กับผู้เอาประกันผู้เอาประกันจะร้องว้าวมันจ่ายจริงนะมีดบาดตะปูตำหมากัดอย่างเงี้ยค่ะมันก็สามารถได้ค่าชดเชยนะคะค่าชดเชยคราวนี้เรามาดูต่อนะคะเรามาดูต่อว่า เอ ไอ เอ ไอ มีคำนิยามว่าอุบัติเหตุก่อนเลย ก็ไม่ต้องถึงกับอู้ยฉันจะต้องยึดมั่นอุบัติเหตุตรงนี้ไปซะหมดนะคะอย่าเถนตรงค่ะนะคะพี่เหมือนพี่อนงนุชบอกวันก่อนนะคะถ้าเราดูย้อนย้อนหลังนะคะเราต่อสู้ได้เราเขียนเหตุผลต่อสู้ได้บางครั้งขอให้มันเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะคะตรงนี้อ่ะคราวนี้จะให้เราดูคำว่าอุบัติเหตุ อุบัติเหตุหมายถึงการเกิดเหตุที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันจากปัจจัยภายนอกร่างกาย ทำให้เกิดผลที่ผู้เอาประกันภัยเขาเรียกว่าปัจจัยภายนอกมากระทบอะอย่างฉับพลันนะคะที่ผู้เอาประกันภัยไม่ได้เจตนาอุบัติเหตุหมายถึงอย่างนั้นแล้วเชื่อว่าทุกคนมีกรมธรรม์ไปอ่านกรมธรรม์นะคะอ่านวันละหน้าพออย่าอ่านเยอะค่ะอย่าอ่านเยอะถ้าอ่านเยอะแล้วมันจะท้อแท้อุบัติเหตุนะคะเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วก็จะเกิดบาดเจ็บ บาดเจ็บหมายถึงเจ็บการบาดเจ็บทางร่างกายอันมีผลโดยตรงจากอุบัติเหตุ อุบัติเหตุคืออะไรล่ะอุบัติเหตุก็คือคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันจากปัจจัยภายนอกร่างมาทำให้เกิดผลที่ผู้เอาประกันภัยมิได้เจตนาเห็นไหมเจ็บช่วยป่วยให้ตายจ่ายสบายคืนขัดสนกู้ยืมได้พิการเลี้ยงดูนี่คือกรมธรรม์เจ็บนะคะก็คือบาดเจ็บเจ็บช่วยป่วยให้ป่วยก็คือป่วยไข้ต้องมีระยะรอคอยป่วยไข้รอคอยได้แต่อุบัติเหตุมันเป็นเรื่องฉับพลันอันด่วนมันไม่ได้ตั้งใจให้เกิดแต่เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เกิดบาดเจ็บเห็นไหมคะตรงนี้ บาดเจ็บมันคำนิยามอยู่การสูญเสียมือหรือเท้าอันนี้เห็นไหมสองทับหกต้องถูกตัดออกยังไงคะมือหรือเท้าตัดออกตั้งแต่ข้อมือหรือข้อเท้าเนี่ยตัดข้อมือข้อเท้าฉะนั้นพี่มดนะ เขาบอกว่าการสูญเสียข้อมือหรือข้อเท้าหมายถึงการตัดออกตั้งแต่ข้อมือหรือข้อเท้าและให้หมายรวมถึงการสูญเสียสมรรถภาพในการใช้งานสิ้นเชิง ซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุ ตัดเหนือข้อมือข้อเท้าพี่มดจึงเรียกว่าตาแขนตาสองแขนสองขาสองตาต้องบอดสนิทแขนแขนนั่นหมายถึงพอแขนขาดเนี่ยคือเหนือข้อมือแล้วไงถ้าขาขาดก็เหนือข้อเท้าแล้วไงอย่างเงี้ยนะคะ เหนือข้อมือข้อเท้าให้หมายถึงว่าถ้าล่างเราอยู่อะอวัยวะเรายังอยู่อะแต่แขนเรายกไม่ขึ้นไฟช็อตอย่างเงี้ยหรือเกิดอุบัติเหตุแล้วขาเราเดินไม่ได้ขายังอยู่ไม่ได้ถูกตัดแต่ทำงานไม่ได้เขาเรียกว่าสิ้นสมรรถภาพทางงานสิ้นสมรรถภาพการทำงานอย่างนี้ก็เรียกว่าสูญเสียนะคะตรงนี้เรื่องสายตาเราจะเห็นว่าเรื่องสายตา ต้องบอดสนิทไม่มีทางรักษาให้หายนะคะนี่นี่คือคำนิยามนะเอาคำนิยามก่อนนะ เห็นไหม ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง ถ้าเราไปดูใน ดับเบิลยู พี เราจะเห็นว่าทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเนี่ยค่ะ พี่มดพูดแล้วมันดูได้จากอะไรคะเขาบอกว่าทุพพลภาพขนาดไม่สามารถประกอบการงานได้นานอย่างต่อเนื่องหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือหกเดือนหรือสูญเสียอวัยวะสองทับหกตาตาแขนแขนขาขาตาแขนตาขาอย่างนี้ก็เรียกว่าทุพพลภาพถาวรหรือนะคะหรือไม่สามารถปฏิบัติภารกิจประจำวันได้หมอต้องเป็นผู้ลง คำวินิจฉัยนะคะไม่สามารถนั่งเดินอาบน้ำขับถ่ายแต่งกายกินข้าวนะหกอย่างนี้มีอยู่ในกรมธรรม์เปิดไปเลยค่ะมันจะอยู่ที่ พัสโก ซี ไอ Plus ซี ไอ ทุกตัวเลยค่ะมันจะเขียนคำนิยามการปฏิบัติภารกิจประจำวันที่หมอแยกคนไข้กับคนปกติออกจากกันหกอย่าง เช่นการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่อย่างเงี้ยแต่พี่มดเอามาพูดง่ายๆสั้นๆว่านั่งเดินอาบน้ำขับถ่ายแต่งกายกินข้าวเดี๋ยวบางคนไปดูอะไรวะพี่มดพูดไม่เห็นเหมือนในกรมธรรม์
อืม
เออขืนฉันพูดในกรมธรรม์เนี่ยฉันก็มานั่งอ่านกรมธรรม์ให้พวกเธอฟังสิทำไมฉันต้องมานั่งอ่านกรมธรรม์จริงป่ะ
ครับ
มันมีคนหนึ่งเขาแปลหนังสือเขาบอกว่าถ้าผมแปลตรงๆเป๊ะพวกคุณจะฟังไม่รู้เรื่องอ่านไม่รู้เรื่องแต่ผมขอแปลแบบแบบมนุษย์คุยกับมนุษย์อ่ะดังนั้นพี่มดก็เลยสอนเป็นมนุษย์คุยกับมนุษย์นะคะตรงนี้นี่ยังอยู่ในคำนิยามอยู่นะ ดังนั้นถ้าน้องเรียนหน้านี้น้องรู้เลยว่าคำนิยามมีอยู่ในกรมธรรม์อยู่ที่บ้านอ่านไม่ทันทิ้งไม่ทันอยู่ที่หน่วยอ่านไม่ทันทิ้งไม่ทัน คำว่าเนี่ยค่ะ อันนี้คือพิการถาวรอันนี้ค่ะทุพพลภาพชั่วคราวสิ้นเชิงอันนี้อธิบายแล้วนะคะสิ้นเชิงก็อย่างเช่นเราเราโดนทุบหูหัวแตกโดยที่เราไม่ได้ทะเลาะกับใครแต่อยู่ๆเราเอามะพร้าวหล่นใส่หัวก็แล้วกันหัวแตกหมอบอกให้พัก ให้พักหนึ่งสัปดาห์คำว่าพักตัดหัวไปพักไม่ได้ต้องพักทั้งล่าง อย่างเงี้ยเรียกว่าสิ้นเชิงหมอบอกว่าให้พักหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนี่คือชั่วคราว อย่างเงี้ยจะได้จุดหกเปอร์เซ็นต์จำได้ไหมคะเมื่อกี้ จุดหกเปอร์เซ็นต์อ่าจุดหกเปอร์เซ็นต์นะคะ ทำงานไม่ได้แต่คำว่าชั่วคราวบางส่วน ชั่วคราวบางส่วนมันคือการทุพพลภาพไม่สามารถทำงานได้นะชั่วคราวชั่วคราวบางส่วนไม่ได้ให้นอนนะแล้วก็หรือมีผลสืบเนื่องจากการช่วงทุเลาเบาบางของอุบัติเหตุหนักช่วงทุเลาเบาบางหรือเกิดจากมีดบาดตะปูตำเตะโต๊ะเตะเก้าอี้เกิดอุบัติเหตุของหล่นใส่บาพวกเนี้ยหมอไม่ได้บอกให้นอนพักพันแผลไป หรือว่ามีดหรือบางคนนะมีกระดาษบาดมืออะเคลมได้ สี่พัน บาทกระดาษบาดมือทำให้ทำงานไม่ถนัดนะคะอันนี้ได้จุดศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แสนละสองร้อยล้านละ สองพัน อ่าอันนี้อันนี้แค่พูดประกอบเฉยๆนะนี่นี่เราอยู่ในช่วงคำนิยามคำนิยามไม่ต้องอ่านให้กันฟังนะคะ แต่ เอ ไอ นั้นเนี่ยจะต้องเคลมนะคะต้องเคลมอยู่ในช่วงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ถึงจะเรียกว่าเกิดเหตุนี้หมายถึงว่าเกิดอุบัติเหตุนี้แล้วมันก็อาจจะป่วยต่อเนื่องต่อเนื่องไปจะเรียกว่าเป็นเป็นการเคลมภายในระยะเวลาให้เคลม เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดูนะคะเขาบอกว่า ขณะที่สัญญาเพิ่มเติมนี้มีผลใช้บังคับถ้าความบาดเจ็บที่ได้รับนั้นทำให้ผู้เอาประกันภัยเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะสายตาหรือทุพพลภาพภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ นับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะคะหรือความบาดเจ็บที่ได้รับทำให้ผู้เอาประกันภัยเนี่ยต้องรักษาตัวในฐานะเป็นผู้คนไข้ในและเสียชีวิตเพราะเจ็บเพราะการเจ็บป่วยนั้น บริษัทจะชดเชยดังต่อไปนี้นั่นหมายความว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วอ่ะจะเรียกว่าเกิดเหตุเนี่ยมันต้องอยู่ในช่วงหนึ่งร้อยแปดสิบวันมีเรื่องเดียวที่ต่อเนื่องนั่นคือทุพพลภาพที่เลี้ยงดูสิบปี ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหตุต่อเนื่องแต่มันมีเหตุผลว่าทำไมถึงจะเคลมต่อเนื่องได้เรามาดูนะคะตรงนี้สำหรับ เอ ไอ ต้องเคลมภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะสำหรับ เอ ไอ พี่มดบอกว่า เอ ไอ มีผลประโยชน์หกบวกหนึ่งคืออะไรหกบวกหนึ่ง หกบวกหนึ่งบางเคสบริษัทให้เคลมมากกว่าจำนวนที่หมอระบุไว้นะครับถูกต้องค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยหมอบอกว่าให้พักเจ็ดวันแต่ เอ เอ อาจจะบอกว่าเป็นสิบ ทุกอย่างมันอยู่ที่เราเขียนประกอบด้วยนะน้องๆบางคนเนี่ยขี้เกียจเขียนเขียนใบเคลมอ่ะเราเราจะต้องมามีการมีมาดูรายละเอียดด้วยนะอย่าส่งเอาแต่ส่งส่งไปค่ะเช่นบางคนมอเตอร์ไซค์ล้มอ่ะ ถ้าเราเขียนว่ามอเตอร์ไซค์ล้มเพะหน้าบ้าน เอาเอาแต่เอาความจริงนะ
อืม
อยู่ๆมอเตอร์ไซค์ล้มแบบล้มเพราะว่าสิบล้อมาฟู่มอเตอร์ไซค์กระเด็นเบือเราต้องอธิบายว่า มอเตอร์ไซค์ถูกสิบล้อเฉี่ยวเอ้ยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เขาเรียกอะไรฮึเขาเรียกดีอะไรวะมันรุนแรงอ่ะเราต้องอธิบายแต่ถ้าเกิดแล้วสตาร์ทมึนล้มเพลียเนี่ยอันนี้ก็เราก็จะบอกแค่ว่ามอเตอร์ไซค์ล้มเราต้องเราต้องต้องเขียนเราต้องเขียนอธิบายแต่ไม่ใช่เขียนอธิบายเวอร์นะอย่าพึงให้ลูกค้าได้รับทรัพย์อันพึงไม่ควรรับ
ความจริงความจริง
เราอธิบายด้วยและพี่อนงนุชเคยบอกเสมอว่าถ้าถ่ายรูปลูกค้าได้ให้ถ่ายรูป มีบางคนนะทำ ทำสิบล้านค่ะน้องๆทำ เอ ไอ สิบล้านรถเบนซ์หนีบมือ เขาเคลมต่อเนื่องเพราะว่ามันหนีบดังกึบอ่ะรถราคาแพงเนี่ยเวลาทำแบบแล้วเล็บเขียวเล็บแตกค่ะสิบล้านค่ะเอ็มฉันจะบอกได้ค่าชดเชยจุดสองเนี่ย สิบล้านอ่ะจุดสองก็คือสองหมื่นจริงไหมต่อสัปดาห์
ครับ
แต่เขาเคลมได้สองแสนเธอ
โอ้โห
พออีช่วงเน่าอีช่วงเอาเล็บออกอีช่วงอุ้ยเขาตกใจแต่เขาซื้อสองเขาซื้อสิบล้าน เอ ไอ สิบล้านแต่เราเป็นไงคะ เอ ไอ สามแสน ห้าแสนฉะนั้นตัวแทนต้องมี เอ ไอ เยอะค่ะตัวแทนไปหาลูกค้าตัวแทนขับรถตัวแทนพูดโทรศัพท์ตัวแทนกินข้าวตัวแทนกินคิ้วตัวแทนแต่งหน้าตัวแทนทะเลาะกับลูกทะเลาะกับผัวอยู่ในรถ เวลาลูกค้าโทรมาซื้อดีใจอ้ารถชนเนี้ยใช่ไหมคะฉะนั้น เอ ไอ เราต้องมีเยอะ อ่ะคราวนี้มาดูหกบวกหนึ่งบางคนเรียนแล้วเรียนอีก เอ ไอ ผลประโยชน์มันเยอะ เบี้ยมันคงที่นะ อาชีพมันขึ้นอยู่กับอาชีพค่ะ มันขึ้นอยู่กับอาชีพ อาชีพไม่เสี่ยงนะ เราไปดูนะคะ เอ ไอ ไอ ซี ซี ล้านละ หกพันห้าร้อย อาชีพเสี่ยงกับล้านละ เจ็ดพันห้าร้อย เราไปดูนะคะ คงที่ค่ะ มันคงที่ เบี้ยคงที่เราใส่อาชีพด้วยนะคะ ใส่อาชีพให้ถูกต้องนะคะ ใส่อาชีพด้วย เรามาดู เรามาดูนะคะ เรามาดูค่ะ เสียไว้ เสียชีวิต อ่ะ การสูญเสียชีวิต ถ้าซื้อหนึ่งล้าน เขาบอกว่าจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่าไหร่คะ ตายด้วยอุบัติเหตุก็จ่ายหนึ่งล้าน เนี่ยค่ะ หนึ่งล้าน จ่ายหนึ่งล้าน จบ เอ ไอ ฉบับนี้จบตายแล้ว ทุกฉบับก็จบนะคะ ตรงนี้ ตัวแทนคนไหนมี เอ ไอ น้อยไปเพิ่มให้ตัวเอง ไม่เปิดฉบับใหม่ก็ได้นะคะ ไปเพิ่มในฉบับเดิม เพราะเราเสี่ยงที่สุดกับ
มีคนถาม
เอ ไอ เอ ไอ ผลประโยชน์หกบวกหนึ่ง
มีคนถามที่อะไร
พี่มดนะกะว่าจะสอน เอ ไอ สักสอง อี พี คือสอนสอนเรื่องผลประโยชน์เสร็จจะสอนเรื่องข้อยกเว้น เพราะ เอ ไอ มีข้อยกเว้น กลางล่ม เอ ไอ มามีรูรั่ว แล้วพี่มดก็อยากจะแชร์เคสของ
อืม
เอ ไอ เพื่อให้เราเข้าใจ มีคนถามว่าอะไรคะ
คำถามนี่ฮะเอ่อทำเคลม เอ ไอ ให้ลูกค้ามาค่ะเมื่อวันที่แปดลูกค้าเดินเตะฟุตบาท
ค่ะ อ่า อุ้ยนี่ขาดเงินหรือเปล่านี่ไปเตะฟุตบาท
เลยจ่ายให้แปดพัน
<laughs> อ๋อ ลูกค้ามี เอ ไอ เท่าไหร่นะจ๊ะ
วันที่สิบล้มในห้องน้ำ
อืม
ขากระแทกยกไม่ขึ้นเอ๊ะทำไง
อ่า เอ ไอ ก็บริษัทก็มองว่าที่คุณต้องไปล้มอ่ะเพราะคุณอ่ะเกิดเตะฟุตบาทแล้วมันเจ็บ
อืม
มันเป็นเหตุเดียวกันหรือเปล่า เราก็ทำแย้งไปค่ะ ณัฐมนเราทำแย้งไป เอ ไอ เอ บริษัท เอ่อ ไหล่กระแทกแล้วยกแขนไม่ขึ้น ถ้าล้มแล้วต้องมีบาดแผล ต้องมีฟกช้ำดำเขียวที่สะโพกที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเรามี เรามีแผลมีฟกช้ำอ่ะ เราถ่ายรูปไปไปต่อสู้ค่ะ แต่บริษัทอาจจะมองว่า อืม มันอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุก็ได้นะ บริษัทอาจจะมองอย่างนั้น เรามีหน้าที่เป็นผู้พิจารณาภาคสนาม เราถ่ายรูปไปค่ะ ถ่ายรูปไป
ก็
มีเด็กคนนึงเขาต่อยกันนะ เขาต่อยกันแล้วก็ไป อันนี้ อันนี้เขาเล่าให้ฟังนะ เขาไปบอกหมอว่าเขาล้มกระแทกอ่างน้ำ
ครับ
พอต่อยท้องแล้วเจ็บท้องมาก เชื่อไหม ผู้ ผู้พิจารณาเคลมเขาเก่งมาก เขาไม่เชื่อ เพราะเขารู้ว่าถ้าล้มกระแทกอ่างน้ำมันต้องเจ็บตรงอื่นบ้างอะ ทำไมเจ็บแค่ท้อง
อืม
สุดท้าย สุดท้ายคุณแม่ก็เลยบอกไม่ต้องเคลมแล้ว เขาก็ถามไม่ต้องเคลมละ แต่เราก็ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วเขาก็วันหลังมาเขาก็พูดว่าเอาความจริงมันต่อยกันนะกูงงอีก
อืม
เออ
ไม่ถามอีกพี่
อ่า อันนี้อะไรคะ
ลูกค้า
ล้ม
ล้มล้ม
แล้ว
ล้ม
รถแล้ว
ทำจมูกแตก
รถคือรถล้มอ่ะ
อ่ะฮะ
เออ
แล้วจมูกแตกแล้วรักษาแต่จมูกไม่ได้กลิ่นแบบนี้เคลมได้ไหม
เอาจมูกไม่ได้กินอีกแล้ว เขาจะรักษาบาดแผล รักษาบาดแผล แล้วถ้าจมูกไม่ได้กลิ่นรักษาภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันไหม เขาคง ถ้าล้มจนกระทั่งจมูกไม่ได้กลิ่นเหรอเนี่ยอันนี้พี่มดไม่มีประสบการณ์จริงนะคะ แต่อะไรก็แล้วแต่ที่หมอที่รักษาแผลเขานะคะ เป็นคนวินิจฉัยเขา แล้วอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเนี่ยเคลมได้ แล้วพาลูกค้าไปหาหมอ ครั้งที่หนึ่งเอามาเคลม ครั้งที่สองเอามาเคลม ฝึกนะคะ บางคนนะเคลมห้ารอบ สี่รอบ สามรอบ ลูกค้าพี่มดตกหลังคาบ้านมาเคลมสามรอบ นะคะ รอบแรกผ่าตัดใส่เหล็กเคลมได้ได้ค่าชดเชย ต่อมาไปหาหมอเคลมได้เล็กน้อย ต่อมาเดือนที่ห้าไปเอาเหล็กออกก็เคลมได้อีกได้ค่าชดเชยนะคะ
ครับ
เราก็บอกให้ลูกค้าส่งมาลูกค้าอยู่ภาคเหนือ พี่มดก็ให้ส่งมาอ่ะ
อันนี้
อันนี้คืออะไรคะ
คน
วิโรจน์แสงเงินถ้าแขนขาดสองข้างไปรักษาตัวจะได้ค่าชดเชยไปเรื่อยๆหรือจ่ายผลประโยชน์ข้อหนึ่งเลย แขนขาดสองข้างตอนที่เราทำการรักษาตัวนะคะทำการรักษาตัวนะคะ จะได้ เอส เอส ใช่ไหมถ้าลูกค้ามี เอส เอส ถ้าแขนขาดสองข้างแล้ว ค่าชดเชยจะไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะกำลังจะถึงขอบคุณมากวิโรจน์แสงเงินนะคะ ถ้ามีการจ่ายถ้ามีการจ่ายข้อ สอง สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดสี่ ไปแล้วนะคะ ข้อชดเชยค่าค่าชดเชยจะไม่ทำงาน ขอบคุณมากอ่ะเดี๋ยวพี่มดสอนนะคะ การเสียชีวิตนะคะ จ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การสูญเสียอวัยวะและสายตาเห็นไหมคะ การสูญเสียอวัยวะและสายตา มีสี่ข้อย่อย มีสี่ข้อย่อย อ่ะมีสี่ข้อย่อย คือ สองจุดหนึ่ง นะคะ สองจุดหนึ่ง เสียตา ตา ตา แขน แขน ขา ขา จ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งล้าน หรือสลับกันนะคะ ตาแขน ตาขา ขาแขน ขาตา พี่มดเรียกตรงนี้ว่า สองทับหก จ่าย หนึ่งล้านเนี่ยค่ะ จ่ายสองอัน จ่าย หนึ่งล้าน จ่าย หนึ่งล้านแล้วจบเลยปีรุ่งขึ้นนะคะ ไม่มี เอ ไอ ในสัญญาเพิ่มเติมในฉบับนี้ มาดูข้อ สองจุดสาม ค่ะ อันนี้พี่มดเรียกมันว่า หนึ่งทับหก จ่ายแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พวกเราเห็นใช่ไหมคะ แขนขาตาหนึ่ง เขาเรียกว่าเสียอวัยวะข้างใดข้างหนึ่ง แขนขาตา ตาต้องบอดสนิทข้างหนึ่ง หรือแขนมือเนี่ยค่ะต้องตัดเหนือข้อข้างหนึ่ง หรือขาต้องตัดเหนือข้อขาข้างหนึ่ง พี่มดเรียกมันว่า หนึ่งทับหก นะคะ จ่าย หนึ่งทับหก จ่าย หนึ่งทับหก นะคะ ปีรุ่งขึ้นนะคะ ปีรุ่งขึ้นก็ไม่มีเรียกเก็บ เอ ไอ นะคะ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม จบไปแล้วนะคะ อันนี้คือเรียกว่า เรียกว่า สองทับหก อันนี้เรียกว่า หนึ่งทับหก นะคะ หนึ่งทับหก น้องๆเห็นข้อ สองจุดสี่ ไหมคะ สองจุดสี่ เนี่ยค่ะ คือนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ต้องมือเดียวกัน ต้องถูกตัดเหนือโคนค่ะ ต้องถูกตัดเหนือโคนเหนือโคน จ่ายเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าซื้อล้านจ่าย สองแสนห้าหมื่น แต่ปีรุ่งขึ้น เอ ไอ ยังมีอยู่ยังเก็บเบี้ยเหมือนเดิมคุ้มครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมสำหรับข้อ สองจุดสี่ อันนี้พี่มดพูดล่วงหน้าไปเดี๋ยวถ้าพวกเราสงสัยเราไปเปิดกรมธรรม์ดูไปดูในหมวดการสิ้นสภาพ การสิ้นสภาพ เอ ไอ มีอะไรบ้างเช่นอายุ หกสิบห้า สิ้นสภาพแล้วไม่มีขายให้เพราะเบี้ยมันมีถึงแค่อายุ หกสิบสี่ คุ้มครองไปถึง หกสิบห้า ไม่มีเบี้ยสำหรับคน หกสิบห้า แสดงว่าเบี้ยสุดท้ายของมันคือ หกสิบสี่ โอเคป่ะคะตรงนี้อ่ะหนึ่งเสียชีวิตจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองสูญเสียอวัยวะ สองทับหก จ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า หนึ่งทับหก จ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้านิ้วหัวแม่มือแล้วนิ้วชี้มือเดียวกันความฉลาดหายไปเนี่ยค่ะนะคะต้องมือเดียวกันนะคะจ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจบโอเคป่ะ คราวนี้มาดูข้อสามค่ะน้องๆข้อสาม ข้อสามตรงนี้สำคัญมากเขาบอกว่า ค่าชดเชยทุพพลภาพชั่วคราวนี่คือเสน่ห์ของ เอ ไอ ในตรงนี้ในวงเล็บบอกว่าโดยไม่มีการสูญเสียใดๆอ่าโดยไม่มีการสูญเสียใดๆในข้อหนึ่งหรือข้อสอง เขากำลังจะบอกเราว่า จะต้องไม่มีการเมื่อกี้วิโรจน์บอกว่าถ้าถูกตัดแขนไปแล้วยังจะได้ค่าชดเชยทุพพลภาพชั่วคราวสิ้นเชิงอยู่ไหมไม่ได้ค่ะ จะไม่ได้คำถ้าตัดแขนไปแล้วไปหาหมออีกกี่ครั้งก็จะไม่ได้ ถ้ามีการทำงานของข้อหนึ่งและข้อสองแล้วข้อสามไม่ทำงานแล้วค่ะวิโรจน์ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะนะคะ ถึงแม้แต่ถูกตัดหัวนิ้วมือไปแล้วนะ แล้วหมอบอกให้มาพักอยู่บ้านเอางี้ถ้าตัดแขนข้างหนึ่งแล้วหมอบอกให้มาพักอยู่บ้านนะคะข้อกอก็ไม่ทำงาน ข้อขอก็ไม่ทำงาน โอเคไหมคะถ้ามีการทำงานไปแล้วเช่นถูกตัดแขนไปหนึ่งข้าง เอาไปแล้วหกแสนจะไม่ได้ค่า บาดเจ็บเขาเรียกว่าค่าทุพพลภาพ พักรักษาตัวไม่ได้ แล้วก็ชั่วคราวก็ไม่ได้โอเคป่ะ เก็ตไหมเพิ่งรู้ไหมตรงนี้ อ่ะขอบคุณวิโรจน์ถ้าเมื่อไหร่ที่ข้อสองทำงานไปแล้วข้อสามไม่ทำงานนะคะข้อสามไม่ทำงานโอเคป่ะอ่าถ้าถูกตัดแขนไปแล้วหนึ่งข้างอ่าต่อให้ไปโรงพยาบาลสักกี่ครั้งตอนนี้ไม่ได้ละพักรักษาตัวอยู่บ้านหรือบาดเจ็บเล็กน้อยแต่พอทำงานได้เนี่ยไม่ได้ไม่ทำงานแล้วไอ้จุดหกจุดสองเนี่ยไม่ทำงานนะโอเคป่ะเออ คราวนี้เรามาดูข้อห้าข้ามมาดูข้อห้าก่อน ข้อห้าคือชดเชยการรักษาในโรงพยาบาลถ้ามีคำว่าโรงพยาบาลน้องๆเห็นคำว่าโรงพยาบาลไหมคะคำว่าโรงพยาบาลเนี่ยจะได้จุดสามแสนละสามร้อยล้านละ สามพัน แต่นอนโรงพยาบาลด้วยเหตุนี้ด้วยอุบัติเหตุนี้นอนได้แค่ยี่สิบหมายถึงคุณจะนอนนานก็ได้แต่ฉันชดเชยให้เธอแค่ยี่สิบ ยี่สิบสัปดาห์แต่อย่างที่พี่มดบอกว่านอนโรงพยาบาลเนี่ยมันก็คือไม่ทำงานจริงไหมทุกครั้งที่นอนโรงพยาบาลก็เลยได้ข้อจุดหกด้วยเนี่ยค่ะได้จุดหกและจุดสาม
สาม
นั่นก็คือสัปดาห์ละเก้าร้อยถ้าซื้อล้านก็คือสัปดาห์ละ
เก้าร้อย
เก้าพัน
เก้าพัน
เนี่ยค่ะเผลอๆได้จุดสองด้วยในช่วงทุเลาเบาบางนี่ถ้าใครฟังจะรู้ว่าโหนี่กูแม่นมากครั้งนี้เพราะว่า เอ ไอ มันมีผลประโยชน์เยอะเบี้ยมันคงที่และที่สำคัญคุ้มครองเหนืออายุหกสิบห้าเป็นตัวไรเดอร์ที่มีเสน่ห์มากๆ บริษัทจะจ่ายตามกรมธรรม์ค่ะ น้องอธิบายไม่ต้องเยอะก็ได้ แต่ขอให้น้องรู้ว่าต้องแนบแนบนะคะ ทุกอันทุกเคสในตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ยัน อี พี หก นะคะ เกี่ยวกับมหัศจรรย์ประกันชีวิต จะเห็นว่า เอ ไอ มันมีประโยชน์มากๆ ตัวแทนทุกคนควรจะไปเพิ่มในกรมธรรม์ตัวเอง หรือไปซื้อเพิ่มนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูค่ะ เมื่อไหร่ที่ข้อห้าทำงานนอนโรงพยาบาลจะได้ข้อสามกด้วยเสมอ นั่นคือได้จุดสามและจุดหกโอเคนะคะ แต่ข้อสามกสามขเนี้ยจะคุ้มครองห้าสิบสองสัปดาห์ในอุบัติเหตุนั้นเลย หมายถึงว่ายาวไปยาวไป แต่ถ้านอนโรงพยาบาลจะได้แค่เท่าไหร่คะ ตอบ ยี่สิบ สัปดาห์ คุณจะนอนเท่าไหร่ก็ได้ แต่ในโรงพยาบาลจะได้แค่ยี่สิบ สัปดาห์ อืมมาดูข้อสี่คราวนี้มาดูข้อสี่ ข้อสี่คือค่าชดเชยทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง ถ้าหมอลงความเห็นว่า นี่ค่ะ โดยมีเงื่อนไขว่า โดยมีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องเป็นยังไงคะ เคลมข้อสามมาแล้วเป็นเวลาหนึ่งปี หมายถึงว่าจ่ายชดเชยภายใต้ข้อสามอ่ะมาเป็นมาแล้วเป็นเวลาหนึ่งปี คือห้าสิบสองสัปดาห์
ต้องเปลี่ยน
หมายความว่าจะชดเชยข้อสี่ให้ก็ต่อเมื่อ ข้อสามเนี่ยทำงานเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลมาพักบ้านมาพักบ้านมาพักบ้าน เคลมข้อสามกสามขแล้วหมอวินิจฉัยว่าคุณทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง คือคุณไม่สามารถทำงานอย่างต่อเนื่องได้ หรือคุณสามทับหกอย่างแน่นอนนะคะ ข้อสี่จึงจะเริ่มทำงาน ถ้าทำร้านจะจ่ายเลี้ยงดูปีละ หนึ่งแสน เป็นเวลากี่ปี สิบปี
ปี
สมมุติเลี้ยงดูไปสามปีแล้วตายก็ไม่ได้อะไรแล้วสำหรับ เอ ไอ
แล้วหายถ้าหมดสามปีแล้วหายก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ ก็คือเขาก็เขาก็คือถ้าเลี้ยงดู ถ้าเลี้ยงดูครบสิบปีก็ไม่ได้อะไรอีกแล้วนะ
อืม
สมมุติว่าอยู่เลี้ยงดูไปแล้วห้า ห้าปีก็แล้วกันรับไปแล้วห้าแสนปีละแสนปีละแสนตาย เขาจะไม่ถือว่าตายด้วยอุบัติเหตุนี้แล้วนะ
ครับ
อาจจะตายเพราะแผลกดทับตายเพราะเรื่องอื่น เอ ไอ ก็จะจบ เพราะว่ามันเป็นเงินเลี้ยงดู
อืม
โอเคป่ะ ฉะนั้นข้อสี่จะทำงานต่อเมื่ออะไร ต่อเมื่อข้อสามได้ทำงานมาแล้วห้าสิบสองสัปดาห์
ห้าสองสัปดาห์
เออ มีการเคลมเข้าออกเข้าออกใช่ไหมคะ แล้วที่สำคัญตัวแทนจะต้องใส่ใจตัวแทนต้องดูแลนะคะ ตัวแทนจะได้ประสบการณ์มากๆเลยจากการเคลมจริงๆ แล้วถ้าเกิดตัวแทนคนไหนมีเคสเคลมแบบนี้ทักพี่มดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมีช่วงแชร์เคสเคลมในใน อี พี ต่อไป แต่ตอนนี้พี่มดกำลังจะสอนว่า เอ ไอ มีผลประโยชน์หกบวกหนึ่ง ตอนนี้ถึงข้อห้า ข้อหกค่ะ พี่มดเชื่อว่าหลายคนไม่ค่อยได้เล่าให้ลูกค้าฟัง ข้อหกนี้เขาเรียกว่าเหมาจ่ายค่าที่มีการผ่าตัด เขาบอกว่าเหมาจ่ายเป็นอัตราร้อยละของจำนวนเงินเอาประกันอุบัติเหตุ หากผู้เอาประกันภัยประสบอุบัติเหตุแล้วต้องเข้าผ่าตัด ผ่าตัดหรือบำบัดรักษา เช่น ตัดแขนหรือขาออก เนี่ยค่ะ ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นถ้าซื้อล้านได้เท่าไหร่คะ ซื้อล้านก็ได้ หนึ่งหมื่นให้ใครให้กับผู้เอาประกันอย่างนี้ค่ะฉะนั้นเขาจะสมมติผ่าหลายครั้งผ่าหลายรอบเขาจะให้ครั้งที่เยอะที่สุดแต่โดยส่วนใหญ่บริษัทอาจจะลืมนะเราต้องไปทวงเพราะบริษัทเขาจะรอให้เราผ่าจนกระทั่งให้หายดีอ่ะเราก็อาจจะต้องเป็นหูเป็นตาช่วยลูกค้าเราด้วยว่าได้มีการเหมาจ่ายค่าผ่าตัดไหมนะคะเหมาจ่ายตัวนี้ก็เหมือน
หนึ่งหมื่น
เอช บี อ่ะเหมาจ่ายค่าที่มียาไม่ใช่ค่ายาเหมาจ่ายค่าที่มียาค่ายาจะเท่าไหร่ก็ช่างแต่ฉันเหมาจ่ายค่าที่มียาหนึ่งเท่าดังนั้นถ้าเราซื้อ เอ ไอ ตัวนี้มีการผ่าตัดนะคะมีการผ่าตัดเอาเข้าที่กลับคืนผ่าหัวแม่มือผ่านิ้วมือจะได้จุดสองจุดห้าจุดหนึ่งให้เราดูว่าเหมาจ่ายค่าที่มีการผ่าตัดลองไปช่วยลูกค้าเช็ค เอ ไอ มันเป็นตัวมีเสน่ห์มากๆนะคะเป็นตัวชดเชยรายได้จริงๆนะคะเวลาเกิดเหตุนะคะอันนี้โอเคนะคะผลประโยชน์หกบวกหนึ่งมีใครถามเลยไหมคะนี่หกตัวอยู่นะคะเดี๋ยวจะไปดูบวกหนึ่งคืออะไร